โรงเรียนเพียงหลวง 14 ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญา สิริวัฒนาพรรณวดี ยินดีต้อนรับคณะธรรมานิเทศ เพื่อนิเทศติดตามการดำเนินงานโครงการโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนเพียงหลวง 14 เป็นโรงเรียนรักษาศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ได้เข้าร่วมโครงการรักษาศีลห้า มีเป้าหมายที่สำคัญคือ นำธรรมะสู่ภาคปฏิบัติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลักศีลห้า โรงเรียนเพียงหลวง 14 ตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลห้วยตามอน อำเภอภูสิงห์ จังหวัดศรีสะเกษ มีเขตพื้นที่บริการโรงเรียน 3 หมู่บ้านได้แก่ หมู่ที่ 2 บ้านโคกแดง หมู่ที่ 3 บ้านไทยถาวร และหมู่ที่ 4 บ้านหนองเขียน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนเพียงหลวง 14 มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน 14 คน มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน 101 คน บริหารงานโดย นางสาวประภาวรินทร์ทองสุข ผู้อำนวยการโรงเรียนเพียงหลวง 14 ด้านบริบทของสถานศึกษาหรือชุมชน โรงเรียนเพียงหลวง 14 มีป้ายโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียง มีการจัดแหล่งเรียนรู้หรือศูนย์การเรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงภายในสถานศึกษา และมีพื้นที่ภายในสถานศึกษาโดยรอบสะอาด ปลอดภัย น่าอยู่ น่าอาศัย เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ด้านบุคคลในสถานศึกษาหรือชุมชน สถานศึกษาหรือชุมชน ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศีลห้า ไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับผู้อื่น สถานศึกษาหรือชุมชน มีการจัดกิจกรรมยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลตัวอย่าง หรือครอบครัวตัวอย่าง มีการรวมกลุ่มเพื่อส่งเสริม สร้างความปรองดองสมานฉันท์ อยู่ร่วมกันอย่างสันติ มีการรวมกลุ่มหรือส่งเสริมอาชีพ สร้างผลิตภัณฑ์ภายในสถานศึกษาหรือชุมชน พุทธศาสนิกชนของโรงเรียนเป็นสมาชิกหมู่บ้านศีลห้าครบทุกคน ด้านการบริหารจัดการ สถานศึกษาหรือชุมชน มีการบริหารจัดการแบบบวร บ้าน วัด โรงเรียน มีการมอบหมายงานหรือความรับผิดชอบในการดำเนินงานโรงเรียนศีลห้าตามรอยพ่ออย่างพอเพียงที่ชัดเจน มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมค่านิยม 12 ประการ และยังจัดกิจกรรมรณรงค์แต่งกายด้วยผ้าไทยพื้นบ้าน หรือผ้าไทยท้องถิ่นจังหวัดศรีสะเกษเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมไทย สถานศึกษาหรือชุมชน มีวิถีชีวิตตามแบบประชาธิปไตย คือ คารวะธรรม สามัคคีธรรม และปัญญาธรรม มีการจัดกิจกรรมทำบุญตักบาตรตามโอกาสอันสมควร จัดกิจกรรมต่างๆ รณรงค์ปลูกฝังเพื่อลดละเลิกและปลอดจากอบายมุขโดยใช้วิธีการต่างๆ สถานศึกษาหรือชุมชน มีการนำภัตตาหารไปถวายพระ ทุกวันพระสัปดาห์ที่ 2 และสัปดาห์ที่ 4 ของทุกเดือน สถานศึกษามีมัคทายกน้อยมาปฏิบัติหน้าที่หรือเรียนรู้และเป็นผู้นำทางศาสนพิธี ด้านการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สถานศึกษาหรือชุมชน มีการขับเคลื่อนน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การเรียนการสอนและการปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม โรงเรียนเพียงหลวง 14 มีสวนครัว สวนผักรั้วกินได้ และยังน้อมนำพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 มุ่งสร้างพื้นฐานให้กับผู้เรียนและชุมชน มีการจัดป้ายประชาสัมพันธ์ เรื่องหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ผ่านทางวารสารข่าวประชาสัมพันธ์ของโรงเรียน กลุ่มไลน์และเฟซบุ๊กอีกด้วย โรงเรียนเพียงหลวง 14 ขอขอบคุณคณะธรรมานิเทศที่เข้ามาเยี่ยมชม นิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการโรงเรียนศีล 5 ตามรอยพ่ออย่างพอเพียง ขอขอบคุณค่ะ